สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube วันนี้ผมมาอยู่ที่พัทยานะครับผมครับวันนี้มากับน้องบาสนะครับ จะพาน้องบาสมากินยำหอยนางรมนะครับ ซึ่งจะเป็นร้านไหนไม่ได้นะครับ ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับ
ใช่
ผมจะเป็นร้าน
ยำหอยนางรมป้ารัตลุงบอยนะครับร้านเดียวที่แบบครองใจคนกินหอยนางรมเลยนะครับ
ครับผม ครับ เมื่อกี้ผมขับรถผ่านมาลูกค้าก็
ต่อคิวแน่นเหมือนเดิม
ต่อแถวยาวอยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะทางหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งไปนั่งชิมกินข้างทะเลนะฮะวันนี้เราเตรียมสาดเตรียมเก้าอี้มา
ที่ ใช่ เสื่อกับเก้าอี้
เตรียมเสื่อมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางหน้าร้านป้ารัตลุงบอยนะครับผม
ครับผม
อ้าวกินเลยหนึ่งร้อยจ้า
นี่นะครับยำหอยนางรมนะครับผมลุงบอยป้ารัตนะครับ
อันนี้หนึ่งร้อย
ใส่จานพี่เลยนะคะร้อยรับของทางนี้เลย
อันนี้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ใส่ใส่จานพี่เลย
เท่าไหร่คะ
เอ่อมีราคา
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
พิกัดหาดจอมเทียนนะครับผมพัทยาใต้นะครับขายอยู่หน้าแฟมิลี่มาร์ทนะครับที่เดิมนะครับทุกคนนะฮะ
สายหยุด น้องจะเอาเสือใช่ไหมจะเอาเสือด้วยใช่ไหม
นี่ครับดูนะครับ
เดี๋ยวเรียกป้าแล้วให้ป้ามา
น้ำยำ ดูนะครับแบบเป็นกระปุกนะครับผมโอ้โหนะฮะลุงบอยป้ารัตนะครับผมขนมาจัดหนักจัดแน่นเช่นเคยนะครับนี่นะฮะหอยนางรมนะฮะสดใหม่นะครับผมจาก
เสือนะเหรอเขาสแกนมาเอง
อ่างศิลานะครับผมจังหวัดชลบุรีนะฮะดูผ้ากฐินนะฮะยอดกฐินนะครับผมสวยๆเลยนะครับ
ลูกค้าที่มาใหม่สั่งเลยค่ะ
โอ้โหนะครับลูกค้านะครับผม
เรืออยู่นี่ค่ะ
นี่เป็นวันธรรมดานะครับลูกค้ายังมาเยอะเลยนะฮะ
ร้อยห้าสิบกินเลย เอาร้อยห้าสิบแยก ไม่ยำเหรอ หรือว่ายำแยกหอมเจียว
วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับผมป้ารัตลุงบอยจะไปขายที่เซ็นทรัลนะฮะพัทยาบีชนะครับผมงานหมีทะเลนะฮะแล้วก็ที่นี่ก็ยังขายทุกวันนะครับนี่ครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบต่อไปค่ะ แยกค่ะ ไม่ยำออฟออฟตีทรงเครื่องของไปเอาของทางนู้นทรงเครื่อง
กระปุกละเท่าไหร่นะครับ
ปุกละร้อยค่ะ
ปุกละหนึ่งร้อยบาทเนาะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยจ้า
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไซส์กลางร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่สองร้อยแต่ปริมาณหอยเท่ากันหมด
ครับผม ครับอันนี้ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยจ้า
สองร้อยบาท
อันนี้ใส่อะไรนะสองร้อย
สองร้อยใส่กล่องค่ะ
สวัสดีลุงบอยครับผมสวัสดีป้ารัตครับครับผม
สองร้อยของพี่ข้างหน้าค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวดูหอยนะฮะ ตัวอ้วนมากครับทุกคนนะฮะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเนาะ
หอยใหญ่จ้า หอยใหญ่เนี่ยร้อยเนี่ยร้อย
ครับผม อ่าเนี่ยฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ยร้อยห้าสิบ
อ๋อนี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
อันเนี้ยสองร้อย
ครับอันนี้สองร้อยครับ
ไซส์เดียวกันหมดค่ะต่างปริมาณ
อ๋อนี่คือไซส์เดียวกัน ต่างกันที่ปริมาณนะอันนี้คือเราทำรอไว้เนาะเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ
ใหม่สดทุกวันนะ
ครับผมอ่านะฮะ คึกคักคึกคักครับผม
จัดถาดร้อยห้าสิบด้วยจ้า
โอ้โหนะครับน้ำยำซีฟู้ดลงไปนะครับผม อืมพริกเผา นี่ครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
จ้า
แบบนี้เลยครับทุกคน นี่นะครับโอ้ยังไม่พอนะ นี่ครับ ภูเขาหอมเจียวครับผมจัดลงไปครับโอ้โห
ของของที่ทางนู้นรับของเลยจ้า
รับของเลยนะคะ
สองร้อยสอง สองร้อยสองชุดยำกลับบ้าน อันนี้คือสองร้อย
นี่นะครับน้ำยำครับลงไปครับผม เดี๋ยว วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนาะ
ใช่
ไปเจอป้ารัตกับลุงบอยได้นะครับที่ผม งานหมีทะเลนะเซ็นทรัลบีชนะครับผมพัทยานะฮะ ส่วนที่นี่ก็จะขายทุกวันอยู่เนาะ
ปกติเหมือนเดิมค่ะ
ขายปกตินะครับใครสะดวกที่ไหนก็ไปเจอกันที่นั่นนะครับ <laughs>
ไป ราชาก็ไป
อ๋อ อ๋อมีไปศรีราชาด้วยนะฮะวันที่สองถึงวันที่
ผู้หญิงทำ
วันที่ห้านะฮะ สี่วันนะครับผม
ผู้หญิงทำมาหากิน
งานผู้หญิงทำมาหากินนะครับผม <laughs> นี่นะครับวันนี้ก็ป้ารัตกับลุงบอยก็
แต่
ช่วงนี้ก็
พรุ่งนี้
พัก
แต่พรุ่งนี้ไปเปิดงานเขาก่อน
<laughs> ครับผม
ก็ให้ไปทั้งคู่เลย
ครับโอ้โหนะฮะลูกค้าก็ยังเยอะเช่นเคยนะครับผมเยอะทุกวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะเยอะ จ้า
ครับผม
เพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะต่อลำบากแล้วตอนเนี้ย
ครับ
แต่คนก็ทยอยมาเรื่อย
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่จบนะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับ โอ้โหบรรยากาศถือว่าดีมากนะครับน้องบัส
ตอนนี้คือแบบลมเย็นๆพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ แต่ยังพอมีแสง
ครับ
กับหอยกับโอ้โหของข้างทะเลนี่คือตอนนี้คือสุดมากเลย
มาหลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับเป็น
ใช่ครับ ยำหอยนางรมนะครับ
ยำหอยนางรม
ดูทุกคน
หอยสดมากครับ
ยั่วเลยโอ้โห
อืม
บอกเลย ใครมาแล้วไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
เดี๋ยวเรา อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า รสชาติ นี่นะทุกคน หอยตัวใหญ่ตัวอ้วนมากไซส์บิ๊กเบิ้ม อืม
ตามด้วย ใบกระถินยอดอ่อนๆนะฮะ
กระเทียมยอดอ่อนๆนะครับทุกคน
ครับผม ถ้าใครอยากได้แบบ feel บรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะวันธรรมดาเนาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับผม
คนจะไม่เยอะมากนะฮะก็ แดดร่มลมตกครับมานั่งรับประทานอาหารนะฮะริมทะเลหาดจอมเที ทียนแบบนี้นะครับผม ซึ่งเวลาที่เรามานี่ก็ค่อนข้างจะ อ่า มืดนิดนึงเย็นนิดนึงนะผมไม่ได้เอาไฟมาด้วยนะฮะ
คนอันนี้ตัวเดียวนะ
น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ
อันนี้คือตัวเดียวนะ
ดูนะครับตัวท้วนเลยนะฮะ
ดู
มับเข้าให้นะครับ
<laughs>
ป้ารัตลุงบอยเขาจะมีให้แบบสองแบบนะ อันนี้คือแบบที่ยำนะครับ
ยำเลยค่ะ
ยำเลยนะฮะ แบบนี้ก็มีนะครับ ใครที่แบบ
อืม
ใครที่ชอบแบบไม่ยำนะครับ ก็จะมี อ่า น้ำจิ้มมาให้นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
แล้วก็ตัวนี้
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
ก็นี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมี
ใช่ หอย
หอมเจียวมาให้นะครับ แบบนี้แล้วก็มีกระถินมาให้นะครับ ใครที่
ใช่ครับ
อยากกินแบบ อ่า
เอาไปยำ
แยกเครื่อง
อ่าแยกเครื่องนะครับ
ยำแยกเครื่อง ตัวนี้เอาไปถึงกรุงเทพก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ ไปแบบนี้นะ
ครับผม
อยากให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตนะอยากให้ดูตัวหอย
หอยตัว ใหญ่ตัวอ้วนมากครับ นี่ครับ
นี่คือหนึ่งตัวนะคะ นี่คือหนึ่งตัวนะ
อืม ครับผม
ตัวใหญ่มากค่ะ
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบ
แบบที่ว่าแยก
แยกเครื่องนะครับอืม
แยกยำนะครับ นี่
แบบนี้เลยนะฮะ
เราก็จะมีหอยเนาะ หอยมา ตัวนี้ซีฟู้ด น้ำจิ้มยำของเขานะครับ
อ้าว
ตัวนี้เป็นพริกเผา อืม ดู นี่
หอยตัวหนึ่งล้นช้อนเลยนะ
อืม
ล้น
คะ
ครับ
ช้อนครับ หอยตัวหนึ่งหอมเจียวตามไปครับ คือแค่หอยตัวเดียวทุกคนก็ล้นแบบเต็มแล้วครับ ดู อืม
ไม่ได้ ต้องตักสองคำครับ
ตักสองคำเลยอะครับ
อืม
อืม
แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยยอดกฐินอ่อนๆนะครับ
กระถินครับ
โอ้โหนะฮะ เยี่ยมมากครับ วันนี้ก็พาน้องบาสมานะฮะ น้องบาสน่าจะเคยได้กินแล้วเนาะ
เคยแล้วครับ
ป้ารัตกับลุงบอยนะครับก็
ทุกรอบที่มาต้องจัดทุกรอบครับ
มารอบไหนก็ต้องจัดทุกรอบนะครับ
ใช่
วันนี้ผมก็ไปเดินที่ตลาดมาร์เก็ตจอมเทียนซอยสิบหกมาด้วยนะครับ ก็ไปซื้อ
ใช่ครับผม นี่ อันนี้
ข้าวมาด้วยนะครับ จะเป็นข้าวอะไรนะ
ผัดชาครับทุกคน
ผัดฉ่านะร้านนี้อร่อยครับผมก็ผมรีวิวไปตามดูได้นะครับ
ปลาผัดชา ร้านนี้คือร้านที่เราเคยรีวิวมาแล้วนะคะนี่
ใช่
ครับผม
ของพี่เขาเด็ดจริงๆนะคะแล้วก็โอ้โห
ครับ
ปิวปิว เอาอะไรลองหน่อย
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ลม ลมแรงมากครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราบรรเลงกันต่อเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับนะฮะคลิปนี้นะครับ ผมตลอนถ่ายคลิปต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่อยากมากินลมชมวิวบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะก็มาได้เลยนะครับ ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับผมมีตลาดเปิดใหม่เยอะนะครับ ตอนนี้นะฮะก็แวะมาอุดหนุนได้นะฮะส่วนร้านป้ารัตลุงบอยก็ยังขายที่เดิมนะครับ หน้า Family Mart นะครับ ส่วนวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็ไปเจอกับป้ารัตลุงบอยได้ที่ เซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับผมก็ไปเจอกันได้ครับ ไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ